สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่ชีวิต คู่ทุกข์คู่ยากสร้างความสำเร็จมาด้วยกัน
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าคู่ชีวิต Diamond Grand Paradise เนี่ย วันวันหนึ่งกิจวัตรประจำวันเนี่ยแบ่งงานกันทำยังไง ภารกิจของทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังสักนิดดีไหมครับ พี่ตีเล่าก่อน
คือเช้าขึ้นมา6 โมงนี่ต้องสวยก่อน
อ่า
ค่ะ
แน่นอน
สวยก่อน
ค่ะแล้ว
ดูแลตัวเองก่อนเลย
ค่ะทั้งคู่เลยแล้วก็ออกไป
ครับ ครับ
ค่ะก็คือ
อ๋อพี่ตีออกจากบ้านเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เช้าค่ะ
เช้า
เออ6 โมงเช้า
ไม่ 6 โมง 6 โมงนี่
6 โมงตื่น
ตื่น
ดูแลตัวเอง
ตื่นแล้วดูแลแล้ว
อ่า
ค่ะสมาชิกมาหาที่บ้าน
ประมาณ 9 โมง
ครับ
ค่ะจะมีทีมผู้บริโภคบ้างผู้นำบ้างจะ
แล้วแต่บางวัน
นี่แบบว่าตื่นเสร็จต้องรีบอาบน้ำแต่งหน้า
ค่ะ
ครับ
แต่งตัวเพราะมีคน
คือต้องสวย
เช้า
มาหาที่บ้าน
ใช่
ช่วงเช้าบาง
อ่า
ค่ะ
คนทำงานบริษัทก่อนเข้างาน
จะมาทุกวัน
ครับ
ค่ะ
เอาของ
ครับ ครับ
ค่ะ
แบบนี้
แล้วเขามาทำอะไรมาคุย
มาคุยมั่ง
มา ใช่
มาดูของมาปรึกษานู่นคือมันเหมือนกับมันมีความสุขอ่ะ
ใช่
อ่า
มันมีความสุขมันไม่ได้อะไรไม่ได้
อ่าเช้าเราเรียกรับแขกแต่เช้า
ใช่ ใช่
ค่ะ
เพราะว่ามีหลาย
อ่าตอบ
ค่ะ
อาชีพไงก็มาไม่พร้อมกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะมาปรึกษา
อ่าต่อมาครับ
เหมือนคนในครอบครัว
ครับ
คือทีมงานก็เหมือนคนในครอบครัวบางทีก็มากินกาแฟมากินข้าวมาอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็สนุกสนานแล้วเสร็จแล้วเราก็ไป
อ่า
ออกไป
อ่า
ใช่ออกไปช่ว
ค่ะ
งจัดประชุมกลุ่มย่อยเนี่ย
สายๆเป็นต้น
ค่ะ
จะบางคน
ไป
เราก็จะดูนัดก่อน
บางกลุ่มอ่ะบางกลุ่มเขาที่เขาไม่ได้ทำงานประจำอ่ะเป็น
ค่ะ
ครับ
ธุรกิจส่วนตัวเราประชุมกลุ่มย่อยเขาก็จะไปด้วยกัน
ค่ะ
ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ไปคนหนึ่งก็บรรยายอีกคนหนึ่งก็แนะนำสินค้าแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนถ้าไม่มีกลุ่มย่อยก็จะต่างคนต่างออก
ค่ะ แยก
อืม
ผมก็จะผมว่าคุณตีอาจจะเข้าศูนย์ไปซื้อของให้กับผู้
ค่ะ
ครับ
บริโภคผมก็จะไปดูแบบ จะไป เปิดใจธุรกิจกับคนใหม่ๆและคนเก่าๆ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็จะไปกลุ่มที่ว่าตรงเนี้ยยังไม่ได้ไปมาเป็นอาทิตย์แล้วอย่างเป็นร้านประดับยนต์ก็ไปนั่งคุยกับที่ร้านของเขาไป
อ่า
อืม
คุยเรื่องอะไรแล้วแต่คุยเรื่องเขาเรื่องรถเรื่องอะไรแล้วเสร็จแล้วจะมีคนมาซ่อมรถในร้านประดับยนต์เราก็จะคุยกับลูกค้า
ครับ
ลูกค้าของเขาอ่ะแล้วจะคุยทักทายเรื่องที่เขาชอบก่อนเรื่องรถเรื่องอะไรเสร็จแล้วเราก็เข้า Giffarine แล้วก็คุยคนเนี้ย ให้สมัครกับเจ้าของร้านไป
เหมือนกับว่าเรายังคงเปิดใจหา
คือ
downline ใหม่ติดตัวอยู่
ต้องหา
ครับ
ตลอด
ค่ะ
ว่างว่างเมื่อไหร่เขาออกก็จะไม่อยู่
ประชุมกลุ่มย่อยก็ประชุมคุยกับ
ค่ะ
downline เก่าก็คุย
ใช่
ค่ะไปช่วยเขาสร้างทีม
แต่ถ้าจะเป็นศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าเปิดหน้ากว้างนี่ก็ยังทำ
ค่ะ
ครับตลอด
อยู่ก็คือหา
ค่ะ
ครับถ้าว่างก็ต้องพูดตลอด
คนสมัครติดตัว
ค่ะ
เลย
ครับครับ
ค่ะแล้วพอนั่นปุ๊บเราก็ต้องคุยกับผู้นำแล้ว
ครับ
โทรคุยบ้างเล่นไลน์เล่นไลน์
ในไลน์
เล่น
อืมส่ง
ส่งรูป
ไลน์บ้างเออ
ข้อความส่งรูป
ส่ง
ค่ะ
ไปกระตุ้น
รู
มีรูป
นะ
ปลดน้ำหนัก
ค่ะ มีรูปอะไรเด่นๆแล้วก็
อ่า
<laughs> ครับ
ส่ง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 เข้าไปนะคะ
โอ้ส่งตลอด
ครับ
เพื่อที่กระตุ้นเขาก็คือต้องคอยดูค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เปิดดูสมุด กลุ่มที่ว่าผู้มุ่งหวังที่กะว่าจะทำ
ครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ย ก็กลุ่มไหนที่ยังไม่ได้ไปนานแล้วไปนานแล้วก็จะวนเวียนแต่ละทิศไปอาจจะวันนี้ออกจากเขตพัทยา
ครับ
ค่ะ
ว่าวันหนึ่งก็จะไปเขตบ่อวิน
อืม
ไปเขตบ่อวินก็ไปเขตวังจันทร์ไปเขตแกลงระยองพอดีครบอาทิตย์ปั๊บก็จะมานี่อีกก็จะไม่นาน
ครับ <laughs>
ค่ะ
จะ
ดูเหมือน
คือ
ไม่จะทำ
เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ
ค่ะ
คือ
คือวันหนึ่งเราต้องออก
ไม่ให้ว่างครับ
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยนะมันเหมือนเรา
สนุกไปเที่ยว
เออ
ไปเที่ยว
เป็นกิจวัตร
ค่ะ
เหมือนไปเที่ยว
ที่ใช้ชีวิตปกติ
ใช่
ใช่
นะครับ
เหมือนไปเที่ยว
ค่ะ
มีคนเขาบอกว่าทำ Giffarine กับเรื่องงานกับเรื่องเที่ยวบางทีปนกันอยู่ในเรื่องเดียวกันไปเลย
ปนครับปน
แยกไม่ออกเพราะเราได้เที่ยวอยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ะเราไปเที่ยวศูนย์ Giffarine อาจจะเป็นศูนย์นั้นบ้างศูนย์นี้บ้างไปบ้านสมาชิกบางทีเขาก็พาไปบ้านอีกบ้านหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งก็แตกต่างกันเราก็มีความสุขที่เราได้เจอสิ่งใหม่ๆเจอไอเดียใหม่ๆเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอะไรอีกขึ้นมาอีกอะค่ะ
ครับ ครับในแง่ของความเป็นคนไทยซึ่งมีลักษณะนิสัยเฉพาะนะมีความโดดเด่นกว่าชาติอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านมองว่าความเป็นคนไทยเนี่ยเหมาะสมกับธุรกิจเครือข่ายยังไงฮะ
โอ้ยเหมาะอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
ตัวผมเองก็ต้องตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว
ครับ
นะครับมีอะไรดีก็จะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับไปซ่อมรถที่ไหนดีก็เล่าให้ฟังที่ไหนอาหารอร่อยก็เล่าให้ฟังแล้วพาไปอีกต่างหาก
อ่า อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นที่เราทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แปลว่าลักษณะนิสัยแบบเนี้ยถ้าทำเครือข่ายจะสนุก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เครียดเลย
เพราะชอบ
ค่ะ
ใช่
ก็คือว่าชอบเล่าแล้วก็คือชอบช่วยด้วย
ครับ ครับ
คนไทยชอบช่วยเหลือกันนะคะ
อืม
ดังนั้นมาพอเข้ามาทำธุรกิจ Giffarine ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ลงไปช่วยทีมให้เขาประสบความสำเร็จเหมือนกับตัวเขาหรือเหมือนกับตัวเรานั่นเอง
ครับ ครับ
ค่ะซึ่งมันเหมาะมากๆก็คือไปกันได้ด้วยดีเลย
อืม
ค่ะ
และในแง่ของการหาคนในกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะครับต้องบอกว่าทั้งสองคนก็ยังคง
หาอยู่ค่ะ
ไม่หยุดในการที่จะ recruit คน
ไม่หยุดครับ
ค่ะ
เทคนิคของการชวนคนการนำเสนอโอกาสทางธุรกิจกับคนกลุ่มใหม่ๆเนี่ยทั้งสองท่านมีเคล็ดลับอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ผมเองก็ ชอบชวนนะครับ
อ่า
แต่คุณตีชอบดูแล
อ่าครับ
ผมก็ชวนคือเคล็ดลับของผม การที่ผมทำงานอยู่กับบ้านหรือไปไหนมาไหนผมเคล็ดลับของผมผมจะแต่งตัวสบายๆบางทีใส่เสื้อยืดมั่งเกงยีนมั่งเสื้อเชิ้ตแขนสั้นมั่ง
ครับ ครับ
คือสบายๆแต่ทำ
แต่หล่อแต่หล่อ
แต่หล่อแหม
แต่หล่อค่ะ
ไม่ชมสามีตัวเองออก
ไม่คือดู
ทำให้เลี่ยม
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
ทำให้เลี่ยมให้หอม
ครับ
ค่ะอืม
นะฮะแบบเนี้ยคือเคล็ดลับแล้วก็คือจะไม่คือไม่แต่งตัวให้หรูเกินไปกลัวเขากลัวนึกถึงว่ากลัวเขาจะกลัวว่าเรามาทำธุรกิจอะไร
ค่ะ
พอไปคุยกับคนเช่น ไปทานข้าวหรือไปซื้อของในชีวิตประจำวันซื้อส้มซื้อนู่นซื้อนี่หรือว่า ไปไหนก็แล้วแต่จะเทคนิคของผมผมจะคุยกับเรื่องของเขาก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เล่นกับเขาคุยเล่นบ้างอะไรบ้างเช่นยกตัวอย่างว่า อย่างซื้อส้มโลนึงถามส้มโลเท่าไหร่บอก30
อืม
แล้วบอกว่า2 โล2 โล 70ได้ไหมเขาบอกไม่ได้หรอกครับ
อ่า
<laughs> แล้วคุยอะไรแบบ
<laughs> ทั้งๆที่จริงๆ2โลมันแค่ 60
อ่าเนี่ย
ค่ะค่ะ
เออ
แล้วสินค้าอุ้ยทำไมสินค้าผมซื้อของผมจะไม่ต่อเขาถ้าต่อไปเขาจะไม่ชอบ
ครับ ครับ
ค่ะ
มาแต่ตังทอนคือไม่เอา
อ่า
นิดนิดหน่อยๆไม่เอาแต่เยอะๆเอา
อ่า
<laughs> แล้วก็
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับผูกมิตรนะ
ผูกมิตรแล้วก็
ค่ะผูกมิตร
ผูกมิตร
ครั้งที่สองครั้งที่สามก็ชวนได้แล้วถ้าเกิดอาจจะคุยลื่นปั๊บอาจจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนั้นเลย
ก่อนค่ะ
ครับครับ
อืม
นะครับสร้างสายสัมพันธ์คือต้องสร้างตลอดไม่ใช่ว่าสร้างตอนแรกเนี้ย
อืม
ค่ะ
คือเทคนิคอะ
ก็เป็นเทคนิคง่ายมากนะคือ
ค่ง่ายค่ะ
ครับ
แต่งตัวสบายๆแต่ยังดูดีอยู่
สบาย ครับ
ค่ะ
ไม่ได้แบบแต่งปอนๆนะแต่ง
ครับ
ค่ะ
ตัวแบบว่าดูดีแล้วก็
ครับ
ทีเล่นทีจริงดูเป็นคนที่ไม่เครียดจนเกินไป
ครับ
ค่ะ
กับการพูดคุยกับคนอันนี้ก็จะทำให้เราเจอคนที่เขาเรียก
ค่ะ
ใช่
ว่าถ้าเป็นพวกเราเขาเรียกว่าคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน
ค่ะ
ใช่
ผูกสัมพันธ์กับเขาได้ดี
ได้เลย
อือหือ
ครับ ในแง่ของการบ้านของผู้บริหารฮะเขาบอกเป็นเด็กนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาบ้านครูให้การบ้านมาท
ค่ะ
อืม
อือหือ
ำและผู้บริหาร Diamond Grand ออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยกลับเข้ามาบ้านมีภารกิจอะไรมีการบ้านอะไรที่ต้องเอามาทบทวนไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องงาน
นี่คนทำการบ้าน
อ่า
ก็มีแต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนนี่ก็จะน่าเบื่อเนาะแต่ถ้าพอมาในธุรกิจ
อ่า
Giffarine เราเป็นผู้บริหารการบ้านเราไม่น่าเบื่อ
ครับ
เพราะว่าแต่เราก็มีความรู้สึกเอ้ยทีมนั้นคือเอามาให้คิดน่ะที่
วิเคราะห์ทีม
ค่ะทีมนั้นเอ้ยเขาเป็นอะไรเขามีอะไรเนาะก็บางทีก็โทรคุยเลย
ครับ
นึกขึ้นได้แล้วโทรคุยเลยบางทีก็มาเอ๊ะทำยังไงดีเนาะถึงจะเปิดใจคนนี้ได้ซึ่งบางทีเนี่ยมองลักษณะเขาเด่น
ครับ
ก็จะโทรคุยบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรนัดเลยจะไปหาอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือต้องคอยคิด
ครับ เราต้องคอยเอ็กซเรย์ทีมงานของเราไหมครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ณขณะนี้สภาพหรือ
ค่ะ
เรียกว่าสุขภาพของทีมงานของเราแต่ละคนไม่ใช่ร่างกายนะ
ค่ะ
สุขภาพของธุรกิจทีมงานของเราเป็นยังไงเราต้องคอยวิเคราะห์ไหม
เราต้อง
คอยอยู่
วิเคราะห์
ค่ะ
วิเคราะห์อยู่แล้วครับต้องดูแล
คนนี้แผ่วลงหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่
คนนั้น
เราต้องคอยดูค่ะแล้วก็คอย
ใช่
ครับ
กระตุ้นเขา
คอยกระตุ้น
ครับ
ว่าเอ้ยอะไรเนี่ยก็คือแต่ไม่ได้กระตุ้นตรงจุดเขาแต่ว่าพอดีอวดเขาบ้างชวนเขาไปนู่นไปนี่บ้างเขาจะหลุดออกมาเอง
ครับ ครับ
ว่าเขาเป็นอะไรพอเขาหลุดออกมาแล้วปุ๊บว่าเขาเป็นอะไรเราจะแก้ไข
ครับ
แล้วก็จะเอ้ยแก้ตรงจุดได้
พูดถึง
ค่ะ
คนเป็น diamond เนี่ยเขาต้องมีเคล็ดลับในการจูงใจคนด้วยนะ เช่นสมมุติว่าเขาจะมีการแข่งขันไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
ใช่
ทั้งสองท่านเนี่ยมีวิธีการวางเป้าหมายหรือจูงใจให้เขาอยากแข่งขันไปท่องเที่ยวต่างประเทศยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นลักษณะอย่างทุกเที่ยวทุกเที่ยวแฟนตาติกนะคะเพราะว่าทีมติดแฟนตาติกเยอะมาก
อ่า ครับ
นะคะก็จะเป็นความ ชวนสมมติว่าเราจะชวนคนนึงให้ไปนะคะแยกยังไม่ได้เป็นกลุ่มนะคะเราก็จะบอกเฮ้ยเนี่ย
ครับ
อยากให้ไปเที่ยวต่างประเทศกันไปอังกฤษไปกับพี่สักครั้งหนึ่งเราทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้วอยากไปเที่ยวด้วยกันอยากไปเที่ยวกับเธออะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
คือขอสักครั้งหนึ่ง หนูจะไปได้เหรออะไรเงี้ยผมจะไปได้เหรอครับอ๋อได้สิเดี๋ยวพี่ชงไปช่วย
ครับ
เราช่วยกันแล้วเราไปแล้วพอไปปุ๊บผลพวงจะได้อะไรมาก็คือจะลุ้น คิดให้ก็เห็นเลยว่าถ้าเกิดคุณติดคุณจะได้อะไรแต่อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่าอยากเที่ยวกับคุณ
นะแล้วก็
อืม
อยากไปเที่ยวด้วยกัน
มีตัวอย่าง
อ๋อเราบอกเลยว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราบอกว่าฉันอยากไปเที่ยวกับเธออะไปเที่ยวกันเถอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ฉันใช่ใช่สักครั้งหนึ่งค่ะ
มันมีตัวอย่าง
จนกระทั่งเขาบอกว่าอุ้ยแม่หลอกหรือเปล่าอะไรเนี่ยอุ้ยโดนแม่หลอกอีกแล้วบอกจริงๆเปล่าอยากไปเที่ยวจริงๆเราอยากจะ
อ่าอ่า ครับ
ไปเที่ยวด้วยกันสักครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ใช่เมืองไทยแต่เป็นต่างประเทศโดยเฉพาะรอบเนี้ยประเทศอังกฤษ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
เขา
อ่า
แล้วก็เล่าบรรยากาศและทีนี้เราจะ
บรรยากาศเปิด
ครับ
มีความสุขขนาดไหน
บรรยากาศ
คือดูเหมือนเป็นการวางเป้าหมายที่ไม่เครียด
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถึงเวลาปั๊บในแง่การทำงานเราก็ต้องมีเคล็ดลับมีวิธีการบอกเขาด้วยว่าเราจะทำงานร่วมกันยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่สมัคร Giffarine เพราะครีมรักษาฝ้า
ว่าค่ะ
มาถึงวันนี้เนี่ยเรามองเห็นความสวยงามอะไรในธุรกิจ Giffarine บ้าง
ก็
สิ่งที่สัมผัสได้
อ๋อ
ค่ะ
นับตั้งแต่ทำมาเลยจนถึงวันนี้เห็นเสน่ห์เห็นความสวยงามอะไรของกิฟฟารีนบ้าง
อ๋อ ความสวยงามมาข้อที่หนึ่งเลยครับก็คือคุณหมอต้อย
ครับ
เนี่ย
คุณหมอต้อยสวย
อันนี้สวยอยู่
สวยและ
ค่ะ
แล้ว
สวยทางด้านจิตใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
จิตใจสวยมากอยากให้คนมีงานทำและเป็นคนดีและลูกชายก็เป็นคนดีแล้วประการที่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเลย
ครับ
ประการที่สองนะผมว่าระบบสนับสนุนของบริษัทเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะทำให้เราเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์สามารถสำเร็จได้
ครับ
เพราะไม่ใช่ว่าตัวเราเก่งแต่บริษัททำง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีศูนย์บริการเยอะนะครับแล้วก็ ผมชอบที่สุดตรงที่ว่าผมไม่ดูเนื้องานของในสลิปนะครับในสลิปน่ะมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายจะเข้าคนเข้ามาทำธุรกิจ
อืม
ของ Giffarine หรือเครือข่ายเนี่ยส่วนมากก็ทำทำทำแล้วก็เลิกเลิกหยุดหยุดนะครับบางคนขึ้นโควตาหยุดไปแล้วยังมียอดเป็นหมื่นบางคน
อืม
อืม
ทำจริงบางคนทำเล่นบางคนหยุดทำรุ่นแม่ทำแล้วเลิกไป
ครับ ครับ
แต่รุ่นลูกโตขึ้นมาแล้วก็เข้าไปดูแลต่อก็สามารถ สานต่อได้แล้วก็มีหลายๆกลุ่มอยู่ตรงเนี้ยคุณหมอเก็บไว้ให้หมดนะครับในการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย
ครับ อืม ครับ
ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับตรงนี้คือความสวยงามของบริษัท
ค่ะ
ฮะพี่ตีเหรอครับ
ก็ทุกกลุ่ม
ครับ
สามารถที่จะมาทำธุรกิจได้
อืม
คนทุกกลุ่มไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยหรือฐานะของเขาจะมีเงินมากเงินน้อยสามารถเข้ามา สัมผัสธุรกิจ Giffarine ได้หมด
ครับ
ชอบมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเสน่ห์ของธุรกิจ Giffarine ผ่านจากทั้งสองท่านที่เป็น Diamond Grand Paradise ที่อยู่กับเรามายาวนานนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงความสุขและรางวัลชีวิตที่คนเป็น
ค่ะ
Diamond Grand Paradise เขาได้รับกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับพบกันครับ
เราเข้ามาตอนนี้มันจะสายไปไหมผมว่าไม่สายนะครับตลาดเราอยู่กว้างนะครับเพราะว่าคนยังซื้อสินค้าใช้ของขายตรงเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
3%
ครับ
ยังอยู่อีกประมาณ 97% มันอยู่ที่ว่า
อืม
เพื่อนใครก็เพื่อนใครเพราะฉะนั้นพอเข้ามาในวันนี้ขอให้เริ่มต้น
ครับ
ใหม่ๆเริ่มต้นทีละน้อยตามผู้นำเนี่ยนะครับก็จะสำเร็จได้
ครับ